โอ้ย หลังนี่คักอยู่ครับพี่น้อง หลังที่สองครับ โอ้ หลังนี้คักอยู่ครับพี่น้อง ใส่งามครับหลัง นี่ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมน้ำครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำครับ เสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดคือเก่าครับ หลังจาก เข้าป่าหาเห็ด สองสามมื้อครับพี่น้องบ่หมานครับก็เลยบ่ได้ลงคลิปครับ บ่ได้ลงคลิปมา สามสี่ มื้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้อง ลงห้วยลงฮ่องครับหาใส่ตุ้มปลาครับมื้อนี้ ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับ มาพ้อกันเสาร์มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันจันทร์ครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้ก็มาไม้ปลาบ้านหนองเม็กนี่แหละครับตำบลในคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องมาใส่ตุ้มปลารอบแรกครับ รอบแรกของปีสิหมานบ่หมานก็ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ ไปครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นโครงไก่ครับพี่น้อง โครงไก่สับเป็นตอนครับ หลังแรกครับก็สิจุ่มลงแถวนี้แหละครับ ตามลำห้วยลำฮ่องครับ ก็สิใส่ ลงไปพุ่นแล้วครับ ยางใส่ลงไปทั้งหลุมครับ แต่ว่าก็เห็นโตปลาลอยอยู่ครับแต่สีจังไดก็ทะลุนเบิ่งนำกันครับ จุ่มไปแถวนี้นะครับ บรรยากาศในห้วยในฮ่องครับ ลงน้ำเย็นๆครับมื้อนี้ เหลืออีกสองสามหลังครับก็สิเบิด รอลุ้นกันตอนยามอีกเทื่อแล้วครับ บ่าวนัดก็สิใส่ลงไปเรื่อยครับ บ่าวนัดก็ใส่แล้วเบิดแล้วครับ ตุ่ม สิบเจ็ดสิบแปดหลังครับมื้อนี้ ก็สิไปนั่งพักครับพี่น้อง รอเวลาถ่ายยามอีกเทื่อนึงครับ ปลาไหวจักชั่วโมงสองชั่วโมงหมดนะครับ ก็สิลงมายามเบิ่งครับ ถ้าลุ้นกันตอนยามอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ครับ ใส่รอบแรกครับ ตามลำห้วยลำหองแถว ป่าหาเห็ดนี่แหละครับ เป็นหองเป็นห้วยยาวไปเลยครับ นี่ก็ยังทันสุดอยู่ครับ ยาวลงไปลุ่มนะครับ ได้เวลามายามตุ่มแล้วครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับ นี่ครับ ปลาไหวประมาณสองชั่วโมงครับใส่แล้วกับแปดโมง แปดโมงกว่าครับนี่ก็ เก้าโมงสี่สิบโมงนะครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ เพิ่นลอยอยู่นอกตุ่มครับ เต็มอยู่ครับ เขาตุ่มให้บ่น้อพี่น้อง โครงไก่ลอยไปอยู่ข้างตุ่มครับมันไปกินอยู่ข้างๆ หลังแหลกเขาสองครับ หลังแหลกแหกมันครับ เป็นปลาขาวครับ ไก่เพิ่นลอยอยู่นอกอยู่ข้างตุ่มครับเพิ่นบ่เข้า หลังนี่สีคือคือครับ เห็นโตปลาเพิ่นลอยครับ โครงไก่เพิ่นอยู่กลางครับหลังนี่ โอ้ย หลังนี่คักอยู่ครับพี่น้อง หลังนี่คือคือครับ เป็นปลาซิวครับ หลังที่สองครับหลังนี่ หลังที่สองครับ ปลาสองหลังแรกครับ เป็นปลาซิวเขาครับ โอ้ หลังนี้คักอยู่ครับพี่น้อง หลังนี้มีแต่ใสงามครับ เป็นปลาซิวครับ อันนี้เป็นว่างน้ำเลิกแน่ครับ ถือมีแต่ตมงามครับ หลังที่สามครับ ใส่งามครับหลัง ใส่ใส่พ่อปิ่งครับหลัง บางหันนี้ฟ้าวมาสามหลังครับ บ่เข้าพ่อโตครับสามหลังบางหัน หลุนเบื้องหลังนี้ครับ เป็นยังไงเนาะหลัง เขาอยู่ครับครับ มาลายโตบันไดครับ หลังนั้นก็ยังเห็นตัวลอยอยู่ครับ ปลานี่ก็แล้วแต่สิใส่ถือกมองมันครับ ถือกว่างถือกมองเพิ่นอยู่ก็เขาดีครับ มองได้เพิ่นบ่อยู่บ่นี่ก็ บ่เข้าครับ ข้ามไปเบิ่งฝั่งน้ำพุ่นครับ บุญเบิ่งครับหลังนี่ แนมมาคือยังเห็นตัวเพิ่นลอยอยู่ครับ หลังละซ้ำนี่ทุกหลังก็โอเคอยู่ครับ ตัวงามอยู่ครับ หลังนี่สิเงียบๆครับ ถืออยู่ครับ หลังนี้เขาบ่หลายครับ หาหกตัวครับ ต้องใส่ใส่บ่ถือกมองเพิ่นครับ หลังนี่บ่าวนัดใส่จมเลยครับ เนี่ยจนมาเห็นตุ่มครับ นี่จมงามครับอุ้ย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  หมอกปองครับ หมอกปองขาดครับว่างั้น เป็นปลาขาวเป็นปลากระม่อนครับ ปลาเกล็ดเหลืองครับ น้ำว่างน้ำเลิกๆกระสิบปลาตัวงามครับ บรรยากาศ น้ำเย็นๆครับ หลังนี่เป็นจั่งใดน้อหลัง หลังนี่โครงไก่ไปอยู่ ทางข้างพุ่นครับ คันโครงไก่ลอยไปติดข้างตุ่มเพิ่นบ่ค่อยเข้าครับเพิ่นสิกินอยู่นอกตุ่ม ลุ้นเบิ่งครับ ยังมีตัวลอยอยู่ครับ หลังละเล็กละน้อยเติมกันไปครับ หลังนี่โครงไก่ปิวเวิมอยู่ครับ ปลายังลอยอยู่นอกตุ่มครับ หลังนั้นใจกลางเดินเลยครับ แต่ว่าเห็นโตปลาอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆเพิ่นบ่เข้าครับ รอเบิ่งหลังนั้นครับ เนี่ยไปที่แรกคือยังหลายโตครับ ยกขึ้นครับ เพิ่นลอยอยู่ข้างนอกครับ ว่าแต่สิหลายโตครับหลังนี่ แนมไปที่แรกคือจังลอยเต็มอยู่ครับเพิ่นอยู่นอกตุ่มครับ หลังนี้บ่เข้าหยังเลยครับ หลังนี้เป็นหลังแรกที่ใส่เลยครับ โอ้ เห็นเงียบๆครับ เข้าอยู่ครับ หลังนี้ก็คักอยู่ครับ เข้าคือหลังนี้เบิดทุกหลังบ่พี่น้อง คือสิคักครับ นี่ใส่แต่เหยื่อโครงไก่อย่างเดียวครับ บ่ได้ใส่อิหยังเพิ่มเติมครับ อันนี้เป็นอีกหลังหนึ่งครับข้างกัน หลังนี้เข้าอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นลอยอยู่ทางนอกเป็นฝูงอยู่ครับ เพิ่นบ่เข้า เพิ่นเข้าเบิดฝูงมันตุ่มหักครับ หมู่เป็นห้าหกสิบโตครับ ฝูงหนึ่ง เหลืออยู่สามหลังสุดท้ายครับ อยู่หันสองครับ คือหมองน้ำไหลหลังหนึ่งครับ ขาตั้งกล้องหลุดเสียครับบัดนี้ ว่ามีขาตั้งกล้องครับ เดี๋ยวบ่าวนัดสิไปเก็บมาจังค่อยสิมาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ เพราะว่า ขาตั้งกล้องเสียครับตั้งกล้องบ่ได้ครับ ลุ้นเบิ่งครับสามหลังสุดท้ายครับ เข่าสองหลังครับ อันนี้หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายเขาหลายโตอยู่ครับ อันนี้หลังอยู่หมองน้ำไหลครับ อีกหลังหนึ่งถือตัวหนึ่งครับ ยกขึ้นมาออกหมองขาดครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับ มาสรุปยอดได้ยอดหมานกันครับวันนี้ ผลงานมาใส่ปลารอบแรกครับ ใส่ตุ้มปลาครับ ตามลำห้วยลำหองครับ ก็ถือว่า ได้ว่าหมานอยู่ครับ เป็นปลาซิวเขาเป็นปลา เค็ดเหลืองครับ มีแต่ใส่งามๆครับรุ่นมกรุ่นปิ้งครับ ใส่กำลังงามครับ ปลาซิวอ่าวปลาซิวเขาแล้วครับ เกือบเครื่องกระติกครับ ตุ่มสิบห้าสิบหกหลังครับ หลังถือกหลังบอครับบ่ถือก สามสี่หลังครับสี่สี่ห้าหลังครับหลังบ่ถือก นอกนั้นก็หลังละเล็กละน้อยครับ มีหลังถือกดีๆเนี่ยสองสามหลังครับ เข่าได้หลายเนี่ย ก็ถือว่าหมานครับมื้อนี้ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ เอาไว้สรุปนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ บ่าวนัดก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพญาแม่ใหญ่ครับ